ถ่ายด้วยถ่ายด้วยอ่ะ โอเคก็ดูแล้วกันว่าหนักขนาดไหน เหล็กยังยุบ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 เลย
เอาอะไรซูฟี่ไม่หาย
เอาอย่าง ถ่ายเซลฟี่ไหม
พี่ก็ต้องมัดกันรถไปดิ
เชี่ย พอดีคุ้มไหมอ่ะ ไป
หน้าเดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้าไป
เดินหน้าไป
ไม่น่าสาระแล้วแค่100 โลเอง
ฮะ
ไม่น่าจะได้100 โลเอง
ไม่ถึงหรอก
ถึงก่อนดิบอกไม่ถึง
ใครๆเขาว่าบอก ยกใส่ก็ได้แล้ว ฮะ
ได้ เดี๋ยว
ยกใส่ก็ได้แล้ว ไอ้หลังคานะ
สไลด์งาเลย
หลังคา
ตามมาสไลด์งาได้
เข้าเอา ยกเข้าไปฝั่งนู้นดิ นั่นแหละ ตรงนะ
ลง
พอยัง
ลงลงลง
ลง
ลงเลยลงเลย
หมุนให้ตรง
ลงลง
ให้ ระวังทางนู้นอ่ะให้ทางนู้นออกไปก่อน นั่นแหละ
เอาลงมา
นั่นแหละ
ลงมา
กระจึกกระจึกกระจึก
ลงอีกลงอีก
พอ
เจ็บเจ็บ
ไม่ใช่แกต้องใส่รูน็อตให้ตรงก่อน เอารูน็อตนู้นน่ะรูน็อตนู้นน่ะ
ลงลงอีกลงอีก
นั่นแหละ เอาลงอีกลงอีก
เออ
เดี๋ยวพี่เหวี่ยงไปนู้นได้ไหม
ไหน
เดินหน้าแล้วเหวี่ยงไปนู้น
อืม
แป๊บนึง โอเคไหม
อืม
นั่นแหละ ดึงไปดิดึงไปดิ ดึงไปก่อน
มันก็ติดดิดึงเอ้าพี่กระดานมาดิ
ตรงรูน้อยยัง
พอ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 
มาโอเคพอจอด จะได้ขยับได้
เฮ้ย ฮะมันดูมันไม่ตรงเว้ย
ก็ใช่ไงรูนั้นแล้วเดี๋ยวมันเอียงลง วาล์วมันไม่ตั้งอยู่แล้ว
เอาพี่ลงอีก
ฮะ
ลงอีก
ลงอีกนะ มายัง
เจ็ดหนึ่งพอ
โอเค ใส่ ยางเยิง
ตัดตัดตัด
ไปเราไปหาน็อตนัดกัน